มะละกอ ตามมาด้วยหมายเลข7ยอดโยธิน2มะละกอ ม้ากัณฑพัฒน์ ขณะนี้ยอดโยธิน ม้ากัณฑพัฒน์แล้วก็ เพชรนำชัย มะละกอตัวที่4ยอดโยธิน ยอดโยธินยังนำห่างครับตามมาด้วย ม้ากัณฑพัฒน์ ขณะนี้ยอดโยธินมะละกอได้ใน ยอดโยธินเอาละครับ มะละกอยอดโยธินมะละกอ มะละกอ ม้ากัณฑพัฒน์แรงขึ้นมา